สวัสดีครับ ดูดวงความรักราศีธนู หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 13 มกราคม ประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2565 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2565 นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอบอกก่อนว่านี่เป็นการอ่านดวงทั้งราศี เพราะฉะนั้นจะไม่ตรงกับทุกคนทั้งหมดนะครับ หากท่านสนใจดูดวงส่วนตัว ติดต่อผมได้ที่ลิงก์สื่อโซเชียลที่ผมเขียนไว้ใต้คำอธิบายของคลิปวิดีโอ หรือในคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ คำถามละ 93 บาทเท่านั้น ไม่เร่งเวลาทุกอย่างพูดคุยกันได้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูดวงความรักสำหรับคนโสดกันก่อนนะครับ คนโสดเดือนนี้นะครับ ยังคงมีความสุขกับการเป็นโสดอยู่นะ เราต้องมาคิดกันก่อนนะครับว่าความโสดเนี่ยให้อะไรกับเราบ้าง อย่างแรกเลยก็คือให้ความอิสระเสรี อยากทำอะไรก็ได้ทำ อยากจะคุยกับใครก็ได้ อยากจะไปนั่งกินข้าวกับใครก็ได้ อยากไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ มันจะไม่มีอะไรผิดเลยสักอย่างเดียวนะครับ ในขณะเดียวกัน หากเรามีแฟนแล้ว เราจะไม่อิสระเสรีขนาดนี้นะครับ จะทำอะไรเนี่ย อาจต้องขออนุญาตกันก่อน ขอไปเที่ยวกับเพื่อน นะ ขอไปกินข้าวกับเพื่อน ขอนั่งเมาส์กับเพื่อน ขอคุยกับเพื่อนนานๆ ได้ไหม นะครับ ถ้าคู่ของคุณอนุญาตและเข้าใจอันเนี้ย มันไม่เป็นไรหรอก แต่ถ้าไม่ให้ ก็อดไปนะครับ เผลอๆทะเลาะกันอีกนะ มันน่าปวดหัวเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเดือนนี้นะครับ คุณจะมีความสุขกับการเป็นโสดมากๆนะ มีคนมาจีบ มีคนมาชอบด้วยนะ เราเองอ่ะก็คุยกับเขาอ่ะทุกคนไปเลย ใครเข้ามาเราคุยด้วยหมด มันก็ไม่ผิดอะไรนะ เพราะไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกัน แค่คุยกันเฉยๆ ไม่ได้ให้สถานะอะไรกันเลย นะครับ ใครจะมาว่าเราไม่ได้ด้วยนะ คุณจะลันลาเต็มที่กับความโสดที่คุณมีนะครับ มีคนซื้อของมาให้ มีคนพาไปกิน มีคนพาไปเที่ยว เพื่อที่จะเอาชนะใจคุณให้ได้นะครับ เขาก็เอาอกเอาใจเราอะนะ แต่ว่าคุณก็ยังไม่ตัดสินใจเด็ดขาดว่าจะเลือกใครนะครับ ผมขอแนะนำว่าที่คุณทำอ่ะมันถูกต้องแล้ว มันเป็นสิทธิ์ของเราโดยชอบธรรม อยากทำอะไรก็ทำไปเลยเต็มที่ ถือว่าทิ้งทวนความโสด <laughs> เพราะตั้งแต่ดูดวงมา ถ้าดวงของใครที่ขึ้นมาแบบนี้นะ ส่วนใหญ่แล้วอ่ะ ต่อไปเนี่ย แฟนที่คุณจะได้พบเจอในอนาคตนั้น เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะหึงหวงคุณ คุณอาจจะทำอะไรลำบากต่อไปในอนาคตก็ได้นะ ไม่มีอิสระเสรีแบบนี้ อาจจะไม่มีโอกาสได้ทำแบบนี้อีกตลอดกาลเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้ว ขอให้โชคดีนะครับ ต่อไปความรักสำหรับคนมีแฟน คนมีแฟนเดือนนี้อาจไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่นะครับแฟนของคุณมีเกณฑ์จะต้องเดินทางไป ที่ใดที่หนึ่งสักที่หนึ่ง ไปกันเป็นหมู่คณะนะไม่ได้ไปคนเดียวระวังอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นระหว่างเดินทางด้วยนะ เหตุที่ต้องไปนะครับเพราะได้รับคำสั่งจากหัวหน้างานหรือถึงเกณฑ์ที่จะต้องไปประจำปี แปลว่าเขาจะต้องไปกันทุกปีเป็นประเพณีปฏิบัตินะครับแต่ไปเนี่ยมันค่อนข้างลำบากไม่มีคนอยากจะไปแต่ก็ต้องไปด้วยความจำเป็นนะคุณเองก็ต้องติดต่อกันผ่านทางข้อความหรือไม่ก็คงจะต้องเดินทางไปเยี่ยมเยียนในสถานที่ที่เขาถูกส่งออกไปนะครับช่วงปลายปีนี้ให้ชวนกันทำบุญเสริมดวงความรักสักหน่อยนึงนะทำบุญหยอดตู้บริจาคช่วยค่าน้ำค่าไฟวัดเน้นวัดที่กำลังก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นการสร้างห้องน้ำหรือสร้างวัตถุสร้างอะไรภายในวัดเนี่ยสร้างอะไรก็ตามนะครับภายในวัดคุณเข้าไปดูตาม Facebook ก็ได้เขาจะมีพวกเนี่ยเอามาลงอยู่นะครับผมเองก็ทำอยู่ทุกเดือนนะ ใน Facebook ก็มีบอกแน่นอนบริจาคตามกำลังทรัพย์ของคุณเพื่อเป็นการเสริมดวงความรักให้ดียิ่งขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ ทำเสร็จนะอย่าลืมกรวดน้ำแล้วก็อธิษฐานเทลงดินด้วยนะเน้นเรื่องความรักนะครับ แล้วก็ให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะ ต่อไปความรักสำหรับคนมีครอบครัวนะครับ คนมีครอบครัวแล้วก็คือคนที่เขาแต่งงานแล้วนะครับ เดือนธันวาคมนี้นะ ขนาดคุณแต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้ว ก็ยังมีคนมาจีบคุณ คุณเองก็มีหน้าที่การงานที่ดีวางตัวก็ดีนะต่อให้มีคนมาจีบคุณคุณก็ไม่ได้เล่นด้วย แต่ให้ระมัดระวังเอาไว้ คนมันอยากได้อะมันอาจทำทุกทางเลยก็ได้เพื่อให้ได้มานะครับคนคนนี้นะเขาจะทักมาในแชทก่อนเขาจะอายุมากกว่าคุณ อาจมีหน้าที่การงานตำแหน่งใหญ่กว่าเราก็ได้ ถ้ามีคนมายุ่มย่ามกับคุณมากๆนะ คุณอาจต้องบอกกับคู่ของคุณว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ นะครับเขาจะได้จัดการเรื่องนี้ให้กับคุณได้อย่างอยู่หมัดไปเลย งานนี้นะอาจต้องออก action กันอยู่สักหน่อยไม่งั้นเรื่องมันก็ไม่จบสักทีคนมันหน้ามึนอ่ะมันอยากจะได้ นะครับ แล้วก็อาจต้องใช้บุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อจัดการกับเรื่องนี้ มันจะได้จบกันสักทีนะครับก็คืออาจจะต้องพึ่งพาระดับหัวหน้างาน หรือใครก็ตามที่ พอจะพึ่งพาได้เดี๋ยวคุณจะรู้เอง นะครับ คนที่เข้ามาจีบอ่ะ มันอยู่คนละสายกับเรานะ คนละสายงานกับเราแต่อาจอยู่ในบริษัทเดียวกันก็ได้ เดี๋ยวคุณก็จะรู้ นะครับ โอเคจบแล้ว ขอบคุณทุกท่านสำหรับการกดไลค์และกดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปนะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญมีสุขภาพที่ดี หมดทุกข์หมดโศกร่ำรวย และประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทุกท่านปรารถนากันทุกประการนะครับ สาธุครับ